ได้นิ้วชี้ได้หนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วชูไปเลยโอเคขอเสียงหน่อยเร็ว
ออกเสียงด้วยออกเสียงด้วย โอเคครับ
Followed by Alex Rins, Monster Energy Yamaha, and Fermin Aldeguer, Speed Up. The first two riders and then the next one, next to Alex Rins, Marco Bezzecchi. ข้างหลังนะครับสองท่าน And make your way down to the castle.
โอเค don't stop, don't stop. โอเค
Welcome back.
ตอนนี้เนี่ยนักแข่งก็เดินทางเข้ามาสู่ด้านใน
Attenzione, grazie.
ลำดับแรกนะคะขออนุญาตเรียนเชิญคุณปิยะปิดนำค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ใช่ค่ะ เอาล่ะ ตรงนี้station แรกเนี่ยนะคะ เราก็จะได้มาดูเรื่องของผ้าภูอัคนีค่ะนี่เป็นของดีจากดินภูเขาไฟนะคะถือว่าเป็นความมหัศจรรย์ของดินภูเขาไฟที่เป็นไหมเนาะน่าจะใช่นะคะ นี่ค่ะโอ้ยังติดใจอยากลองกันอยู่เลยค่ะตอนนี้นะคะ
Luca, you want to try something else over here? You have another kind of cloth? And it brings good luck.
Yeah, there's another station. We got like four stations for you. Yes, that's the signature one. โอเค อันนี้คือการกวักไหมใช่ไหมเอาสาวไหม Alright, here we go.
นี่ ไม่มีเทคนิคอะไรมากเลยค่ะ ดึงมาเลยค่ะ
ส่วนลูก้าตอนนี้ฮะ
ค่ะ
นำผ้า มา
ติดใจกับการทำอีเวนต์กันเยอะ You wanna try?
ของลูก้าสวย
Alright,
ครับน้องอูนครับ
this is like raw hill. Oh.
The next one is Alex Rins.
นี่ค่ะ ทางนี้ค่ะพี่นุ๊ก
ครับผม
โอเค ได้ค่ะ นี่ทุกคนก็คือเดี๋ยวถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันก่อนแป๊บนึงนะคะแล้วเราก็จะ move แล้วนะคะทั้ง 6 คนนะคะที่ได้รับเกียรติมาร่วมในอีเวนต์ในครั้งนี้ โอเค guys, please have a seat. So far, because Chantra will be joining the Honda next year on MotoGP. ถามเผื่อคุณสมเกียรติค่ะในปีหน้า เพราะว่าถ้าเราดูจากผลงานของ Honda ในช่วงหลังๆเนี่ยจะเห็นว่าพัฒนาขึ้นเยอะ
Make the victory like the last year here because I like.
ก็เขาก็ชอบ track นี้นะฮะถึงแม้ว่ามันจากเดิมๆเนี่ยพอผลัดมาอีกปีหนึ่งในการแข่งขัน
เลยนะคะครอบครัวมอเตอร์สปอร์ตของเราขออนุญาตใช้คำว่าครอบครัวเลยแล้วกันนะคะทั้งทุกคน โอเคค่ะใครมีป้ายชูป้ายใครมีธงชูธงใครทำไดคัดอะไรมาพร้อมๆเลยค่ะมาเลยค่ะนี่จะเป็นภาพที่เรา